รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ เป็นสิ่งที่ดี และเป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคง จนกลายเป็นคุณลักษณะที่ยั่งยืน เพราะเด็กเปรียบเสมือนฟองน้ำที่จะซึมซับสิ่งต่างๆ ที่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว
สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูกฤษณรักษ์เหมมาลานะครับ หรือครูแนทนะครับ ในรายวิชา การงานอาชีพชั้นป .สี่ กันอีกเช่นเคยนะครับ
การงานอาชีพ
ภาพนี้นะคะ คำถามที่หนึ่งมาค่ะ คนในภาพกำลังทำอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ซ่อมแซมเก้าอี้ไม้อยู่นะคะ คำถามที่สอง การกระทำของคนในภาพมีประโยชน์อย่างไร คำตอบก็คือทำให้เก้าอี้กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง และคำถามสุดท้ายนะคะ ถ้านักเรียนต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องมือและเครื่องใช้ในบ้าน นักเรียนควรทำอย่างไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ สำรวจเครื่องมือและเครื่องใช้ในบ้านที่ชำรุดว่ามีเครื่องใช้ชิ้นใดที่สามารถนำมาซ่อมแซมให้ใช้งานได้นะคะ เพื่อประหยัดเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ เดี๋ยวต่อไปครูจะให้ดูวิดีโอนะคะของประโยชน์ของการซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ค่ะ
ประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือ และเครื่องใช้ การซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือ และเครื่องใช้มีประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ชำรุดสามารถนำกลับมาใช้ได้อีก สาม ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างซ่อมแซมวัสดุ อุปกรณ์ และเครื่องมือ และประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือใหม่ สี่ ใช้งานวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ซ่อมแซมแล้วได้อย่างปลอดภัย ห้า ฝึกทักษะในการซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือ หก เป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาฝีมือของตนเองไปสู่การเป็นช่างซ่อมแซมมืออาชีพ
ก็จบลงไปแล้วนะครับนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอการสอนนะครับ ประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้นะครับ คราวนี้ก็มาถึงงานของเรากันบ้างนะครับ การบ้านนะครับนักเรียน ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนการงานอาชีพนะครับป สี่ นะครับ หน้าที่ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ และ แปดสิบห้า นะครับ ในหน้าที่ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ และ แปดสิบห้า นะครับนักเรียน การส่งงานนะครับ ให้ส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะครับ โดยการสร้างอัลบั้มใหม่นะครับ ชื่ออัลบั้มว่าการงานอาชีพ สอง ก จุด พ จุด หกห้า นะครับ ให้สร้างอัลบั้มใหม่นะครับนักเรียน เพื่องานของนักเรียนจะไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับนักเรียน สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ